เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปเดินเล่นในห้างนะคะ ไปดูกันว่าถ้า ถ้าเราอยู่ไกลร้านไทยนะคะ แล้วเราอยากได้ อาหารไทยอ่ะ ที่ในซุปเปอร์ฝรั่งอ่ะ มีอะไรที่มันจะทดแทนอาหารไทยได้บ้าง เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปเดินเล่นนะคะ จะมาซื้อมะละกอค่ะ ทุกคนคงงงอะไรคะ มะละกอหน้าตาแบบนี้ อันนี้ไม่ใช่มะละกอนะคะ อันนี้เป็นหัวผักกาดค่ะทุกคน ภาษาฟินเขาจะเรียกว่ากุสกาลิค่ะ มันคือหัวผักกาดค่ะ ไม่แน่ใจว่า ภาษาไทยจะเรียกว่าอะไรกันแน่ หัวผักกาดอะค่ะทุกคน เอาไว้ตำส้มตำนะคะ เอาไว้แทนมะละกอ แบบว่า ต้องประยุกต์นะคะ คนไทยที่นี่ ร้านไทยอยู่ไกลต้องทำใจนะคะ มะละกอก็แพงค่ะ กินหัวผักกาดไปก่อน อันนี้กิโลละสองยูโรไง เออ แก้ขัดได้ อร่อยเหมือนมะละกอเลยนะ ใครยังไม่เคยลองลองนะคะ หัวผักกาดกึสกาลินี่หัวมันเป็นอย่างนี้ มันจะแบบว่า เหมือนมะละกอน่ะ มันก็ไม่เหมือนซะทีเดียวหรอก แต่ว่ามัน มันจะนิ่มกว่ามะละกอ number แปดสิบสองอยู่ตรงไหนเอ่ย แปดสิบสองอยู่ตรงนี้นะคะ แปดสิบสองอยู่ตรงนี้ นี่ มันก็จะมี นี่ นี่ เราก็จะ แปะเข้าไป เดี๋ยวเราจะซื้อกล้วยกันนะคะ กล้วยที่นี่เขาขายเป็นกิโลนะคะ ขายเป็นกิโล กล้วยน้ำว้าไม่มีนะคะทุกคนที่นี่มีแต่กล้วยหอมค่ะ มาจากที่ไหนเอ่ย มาจากประเทศปานามานะคะ number หกสิบสามเดี๋ยวไปชั่ง ตึ๊ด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  อืม
พักอยู่แถวไหนล่ะจ๊ะ
หนูอยู่เร่าหะค่ะ จ้ะ ตรงฮอลิเดย์คลับ
อ๋อ
ค่ะ
ไม่รู้ชื่ออะไร
หนูละมุนค่ะ
อ๋อ <laughs>
เอ้ย
จำได้แล้วเรียก
เคยเจอ เราเคยเจอกัน
ละมุน
เคยเจอกับพี่
ใส่แมสอย่างนั้นจำได้ไง
<laughs> แต่หนูจำพี่ไม่ได้แต่ว่าหนูเคยเจอ
พี่เคยไปบ้านครั้งหนึ่งนะไปกับน้องเอ็น
พี่ อ๋อไปกับแอนใช่ไหมอ๋อ โอเค
น้องเอ็นเราไม่สบายหนักนะเนาะ
เออแอนไม่สบาย
พี่บุ๋มยังไม่ได้มาเลยอะนะ
ยังค่ะ ติดโควิด
แล้วเรียนจบไหมเรียนจบหมอไหม
อ่า อันนั้นไม่จบค่ะ
แล้วมันจบอะไร
ตอนนี้หนูมาเรียนกุ๊กแทน
จบไหม จบใกล้แล้ว
ยังไม่จบค่ะปีหน้าจ้ะ
เรียนต่อไป
เมื่อกี้เจอคนไทยค่ะทุกคน จำกันไม่ได้ค่ะใส่แมส <laughs> จำกันไม่ได้แต่รู้ว่าเป็นคนไทย โอ้ย คนไทยก็เยอะนะคะ ที่นี่เยอะเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะมาดูผัก เดี๋ยวจะซื้อผักชีไปใส่ขนมจีนค่ะ ที่ฟินแลนด์เขาจะปลูก เขาจะขายเป็นต้นแบบนี้นะคะ มันจะมีแบบว่า เขาจะเพาะเป็นต้นมาเลยค่ะ เนี่ย ข้างในก็จะเป็นกระถางแบบนี้ เนี่ย นี่แบบนี้นะคะ ก็เหมือนผักชีบ้านเราอะค่ะ รสชาติเดียวกัน กลิ่นเดียวกัน ภาษาฟินเขาเรียกติ้ลหลี่ค่ะ หนึ่ง หนึ่งช่อแบบนี้นะคะ หนึ่งยูโรสิบเซนต์ค่ะ ทำกุ้งแช่น้ำปลาดีกว่า เนี่ยมันจะมีสองพันนะคะทุกคน พันเนี้ยจะเหมือนที่ที่เมืองไทยเราอะ ไอเนี้ยมันจะเขียนว่าวะวะมินตุนะคะ ภาษาฟินเขาเรียกมินตุนะคะ เนี่ยมันจะเหมือนสะระแหน่ไทยบ้านเราเลย แต่ว่าไม่เอาค่ะ วันนี้จะเอาสะระแหน่อันนี้ดีกว่า บาซิลิก้าโหระพานะคะ โหระพามันจะมีพันธุ์ที่แบบว่าเป็นพันธุ์ไทยเลยเดี๋ยวนะ อยู่ตรงไหนวะ นี่นี่นี่เจอละ นี่ค่ะ มันจะเขียนว่าไทยบาซิลิก้า ทุกคนเห็นไหมคะ ไทยบาซิลิก้า บาซิลิก้าก็คือภาษาฟินนะคะ มันจะแปลว่าโหระพานะคะ ไม่มีพนักงานชั่งให้นะคะทุกคน ทุกอย่างต้องชั่งเองนะคะ นี่ มาดูฟักทองกันนะ นี่ ฟักทองนะคะ ไม่ได้มีตลอดทั้งปีนะคะ จะมีแค่ช่วงฮาโลวีนนะคะทุกคน นี่จะซื้อมะม่วงไปสักสองลูก เป็นมะม่วงจากสเปนนะคะ มันก็ไม่ได้เหมือนของไทยเราเนาะ แต่ว่ามันก็แก้ขัดได้ค่ะทุกคน มันก็จะมีความหวานเปรี้ยว จะไม่เหมือนบ้านเราเนาะ แต่ว่าก็ได้อยู่ค่ะ กิโลละสามยูโรเก้าสิบแปดเซนต์นะคะ เดี๋ยวจะเอาไปสองลูก แต่ถ้าอยากกินแบบเปรี้ยวๆนะ ให้เอาแบบว่าลูกที่มันแข็งๆนะคะ ให้บีบๆดู ถ้ามันแข็งก็คือ แต่มันก็ไม่เปรี้ยวนะ มันก็จะออก จะบอกว่ายังไงดี มันไม่เปรี้ยวแล้วมันก็ไม่หวาน <laughs> มันไม่อะไรเลย เออ แต่มันก็อร่อยอยู่ ข้าวที่นี่นะคะ เป็นข้าวหอมมะลิเหมือนกันค่ะ แต่ว่าไม่ได้มาจากเมืองไทยนะคะ จะยี่ห้อเนี้ย ยี่ห้อนี้กินบ่อยค่ะ เพราะมันถูกที่สุด <laughs> ถูกที่สุดในเชลฟ์นะคะ มันก็นิ่มอยู่นะคะ แต่ว่าก็มันก็สู้ข้าวหอมมะลิบ้านเราไม่ได้ อันนี้มาจากกัมพูชานะคะ เป็นข้าวหอมมะลิของกัมพูชา แล้วก็อีกยี่ห้อนึง อันนี้เป็นยี่ห้อของห้างนะคะ อันนี้ก็ใช้ได้ค่ะ อันนี้ก็นิ่มเหมือนกัน อันนี้มาจากเวียดนาม เดี๋ยวนะคะ ให้เห็นไหมเอ่ย มาจากเวียดนามนะคะ ยี่ห้อนี้ ของเวียดนาม จะมีอีกยี่ห้อหนึ่งค่ะ ที่มันจะแบบนิ่ม นิ่มกว่าทุกยี่ห้อที่เคยกินมา เดี๋ยวนะ อ่า ยี่ห้อนี้ ยี่ห้อลุงเบน เนี่ย ยี่ห้อนี้ก็นิ่มนะคะ ยี่ห้อนี้ค่ะ นิ่มที่สุดเท่าที่เคยกินมานะคะ นิ่มที่สุด แล้วก็อันนี้มาจากเมืองไทยแน่นอนค่ะ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเทียบเคียงได้เลยเนี่ย มาจากเมืองไทยแน่นอนค่ะ <laughs> เนี่ยค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> อร่อย ไทยเคอรี่ ก็น่าจะเป็น ผู้ในเนี่ยน่าจะเป็นแกงเผ็ดเนาะ พะแนงอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ เครื่องแกงพะแนง เคยกินนะคะ ในยี่ห้อนี้เท่าไหร่ สองยูโรสี่สิบห้าเซนต์เคยกินนะคะ ถามว่าอร่อยไหม ต้องบอกว่า <laughs> ไม่อร่อยเลยนะคะ จะให้แก้ขัดได้ไหม อันนี้ต้มยำ ต้มยำก็มีนะคะ แก้ขัดก็แทบจะไม่ได้เลยเนาะ แต่ว่าบางทีถ้าเราแบบว่าไม่มีร้านไทยเลยอย่างเงี้ย มันก็ มันก็ช่วยได้แหละนะคะ ทำให้แบบฝรั่งกินอะ แต่ถ้าเป็นคนไทยเราเนาะจะมากินแบบ เนาะ รสชาติแบบไม่ถึงอะ มันยังไงไม่รู้ คนไทยต้องกินแบบแซ่บๆอะ เออ นี่น้ำปลาค่ะทุกคน น้ำปลานะคะ เป็นของ ยี่ห้ออะไรเอ่ย ซานต้ามาเรีย อันนี้มาจากสวีเดนนะคะ เขาเขียนว่ามาจากสวีเดน เคยกินนะคะ มันก็แก้ขัดได้ค่ะ ให้ความเค็มนะคะ แต่ว่ามันไม่นัวค่ะทุกคน บอกเลยว่าใส่ส้มตำน่ะ ไม่อร่อยเลยนะคะ มัน มันเค็มอะ แต่มันไม่นัว มัน มันไม่เหมือนบ้านเราอะ น้ำปลาบ้านเรามันจะมีความนัวเนาะ อร่อยนัว แต่อันเนี้ยเค็มค่ะ แต่ไม่นัว กะทิมีสองยี่ห้อนะคะ ปกติจะใช้ ใช้ทั้งสองยี่ห้อเลยค่ะ ก็จริงๆก็แยกไม่ออกหรอกว่ายี่ห้อไหนดี ยี่ห้อไหนไม่ดีนะคะ คือถ้าจะเอากล่องเล็กก็เอายี่ห้อนี้ ถ้าจะใช้เยอะก็จะซื้อยี่ห้อนี้ <laughs> ตรรกะมีแค่นี้เองค่ะ ไม่รู้เลยว่ายี่ห้อไหนดีกว่ายี่ห้อไหน แต่ว่าโอเคแหละ มันก็ใช้แทนกะทิบ้านเราได้นะคะ เหมือนกันเลยค่ะ คิดว่านะ ถ้าคนทำกับข้าวเป็นก็อาจจะรู้เนาะ แต่ว่ามุนน่ะไม่สันทัดอาหารไทยเท่าไหร่ เดี๋ยวแวะมาดูเนื้อหมูเนื้อไก่กันดีกว่า ที่ฟินแลนด์นะคะ เขาจะขายหมูสับกับเนื้อสับผสมกันค่ะทุกคน มาแรกๆอะงงมากเลย ทำไมต้องผสม <laughs> เนี่ยค่ะ เขาจะเขียนบอกเลยว่า อันนี้นะคะ ไอตัวเนี้ยมีหมู แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีเนื้อ เนื้อวัวนะคะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือมาแรกๆอะงงมาก เฮ้ย ทำไมต้องผสม ทุกวันนี้ไม่งงนะคะ แต่ยังไม่เข้าใจ <laughs> เคยถามครูที่โรงเรียนนะคะ ครูบอกว่า อ่า ครูที่สอนกุ๊กอะนะคะ แกบอกว่าเพราะว่าเนื้อวัวนะมันแพง เนื้อหมูนะมันถูก เขาก็เลยผสมกันเพื่อที่จะลดต้นทุนนะคะ อันนี้ อันนี้ครูแกบอกมานะ แต่ว่าถ้าเราจะเอาเนื้ออย่างเดียวก็มีนะคะ เอาหมูอย่างเดียวก็มี เอาแบบไม่ผสมก็ได้ แต่ว่าถ้า แต่ส่วนใหญ่ค่ะ เขาจะผสมมา ต้องดูดีๆนะคะ มาแรกๆก็ไม่รู้หยิบมั่วเลย
อันนี้เป็นเครื่องจ่ายเงินอัตโนมัตินะคะทุกคน ลูกค้าก็จะสแกนของเองนะคะ แล้วก็ใส่ถุงเอง แล้วก็ชำระเงินเอง แต่ว่ามันจะใช้ได้เฉพาะการชำระผ่านบัตรเท่านั้นนะคะ ถ้าเราจะจ่ายด้วยเงินสดอะเราก็ต้องไปตรงเครื่องแคชเชียร์ที่มีแคชเชียร์บริการนะคะ ตรงนี้ก็จะบริการตนเอง มันก็เร็วดีค่ะ มุนชอบเวลาที่ซื้อของไม่เยอะอะค่ะ มันก็จะมาจ่ายตรงนี้แหละ เสร็จแล้วมันก็จะบอกว่าขอบคุณค่ะ โอกาสหน้าเชิญใหม่ <laughs> แล้วก็จะมีใบเสร็จออกมานะคะ เสร็จแล้วค่ะ สะดวกเหมือนกันนะคะ ไม่ต้องใช้คนเลย
อันนี้คือส้มตำที่ทำมาจากหัวผักกาดนะคะทุกคน ไอ้ที่ให้ดูในคลิปเมื่อกี้ค่ะ ไอ้หัวผักกาดกึสกาหลิงเมื่อกี้ มองไกลๆเหมือนมะละกอไหมคะ เหมือนนะ นี่ถ้าไม่บอกไม่รู้นะเนี่ย คิดว่าเป็นมะละกอ มันจะนิ่มกว่ามะละกอนะคะ มันจะเหมือนแล้วมันก็ไม่เหมือนหรอก มันจะนิ่มกว่า แต่ว่าเอามาทำส้มตำแล้วอ่ะ มัน มันก็ได้อยู่นะคะ อร่อยเนี่ย อร่อย อร่อยลืมมะละกอไปเลยแหละ มามาค่ะ มากินส้มตำด้วยกัน